สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ ตกใจตอนดีลงานกับความจริงต่างกันลิบลับ ตั๊ก เผยชีวิตหลังกองละคร เป็นอีกหนึ่งนักแสดงรุ่นใหญ่ที่มากฝีมือ ที่ฝากผลงานละครภาพยนตร์ให้แฟนๆได้ชมมาแล้วมากมาย สำหรับตั๊กมยุราก้าวสู่วงการจากการเป็นนางแบบปกนิตยสารละละนา ถ่ายโฆษณา ทำให้เธอได้มาเป็นนางเอกภาพยนตร์เรื่องแรกอย่างแหม่มจ๋า ภาพยนตร์เรื่องนี้สร้างรายได้สูงเกือบ หนึ่ง ล้านบาท และยังทำให้ตั๊กประสบความสำเร็จตั้งแต่ภาพยนตร์เรื่องแรก หลังจากนั้นมีผลงานแสดงตามมาอีกมากมาย เธอได้รับเลือกให้เป็นพิธีกรในเวทีต่างๆมากมาย ไม่ว่าจะเป็นเวทีการประกวดนางสาวไทย เวทีประกวดมิสทีนไทยแลนด์ เวทีประกวดผลรางวัลเมขลา ผู้ประกาศรายการช่องเจ็ด รวมถึงพิธีกรรายการบริษัทเวิร์กพอยต์ในรายการชิงร้อยชิงล้าน คู่กับปัญญานิรันดร์กุล ทำให้ตั๊กกลายเป็นพิธีกรชื่อดังของเมืองไทยในเวลาไม่นาน ปัจจุบันตั๊กลาออกจากงานพิธีกรกลับมาเล่นละครอีกครั้ง โดยเธอได้อัปเดตความเคลื่อนไหวให้แฟนๆได้หายคิดถึง ล่าสุดตั๊ก เผยชีวิตเบื้องหลังกองละครที่เธอบอกว่าตอนดีลงานทางผู้จัดบอกว่าให้อยู่แต่ในห้องแอร์สบายแน่นอน แต่พอมาเจอสถานที่จริงทำเอาเจ้าตัวถึงกับตกใจ เพราะต้องลงไปถ่ายที่ทุ่งนาอากาศร้อนอบอ้าว อีกทั้งทางเดินไปถ่ายละครยังลำบาก เธอยังลงแคปชั่นว่าเจ้าสาวยืนหนึ่ง อยู่ในกองละครน้องๆจะดูแลพี่ๆนักแสดงเป็นอย่างดี มดไม่ให้ไต่ไรไม่ให้ตอม ไม่ให้ร้อน ไม่ให้หิว ถึงแม้จะอยู่กลางทุ่งนายังไง อันนี้เรื่องจริง เพื่อให้เรามีสมาธิในการทำงานอย่างเต็มที่ ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากขอบข่าว ดอทคอม ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ